เอากระเป๋ามันบ่ออกมันบ่ออกเลยบ่ออกมันนี่มันจะป่อมึงน้อยไปเลย เอาเอา เอาสวยเตรียมเตรียมให้มันข้างละสองอัน เอาว่า กูจะปลุกตังนะกูจะปลุกตังโมกูจะปลุกตังอิติปิโสนะโมพุทธายะ อาปามาจุปาสังอังโคสังวิทาปุกยะปะพ่วง ออกแล้วเจ้าสองนิ้วตุลุง บอกออกจะได้กับพ่อสวยเตียนไปเกิดมือมันน่ะ ตั้งหนูหนูไตตั้งในในเตียว อย่าไปเอาตัวมันกกปะกระถาเวสสันตละอเมริกาเขาอย่างเงี้ยบ่ได้ก็จะมาให้พระเจ้าไทยเป่าแล้วก็ไม่ออกมันมันเป็นไปบ่ได้ ไม่ออกก็ฟังกันได้ทั้งนั้น เป็นอย่างน้อยอย่าไปหาแต่จับตาเอาจับตัวมันพอดี อยู่บ่ได้คนคนมาเดียวนี่อยู่บ่ได้นะลูกเพราะจะได้ เพราะบ่ลูกหลานเหลนเล่นล่นเขาไปอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศเขาเป็นมนุษย์เงินเดือน แล้วก็จะมีความเชื่อว่า อีพ่อบดีเนี่ยอีแม่บดีเนี่ย คนอื่นมาหันอายเขา ว่าพ่อแม่ตู้เป็นความคิดที่ผิดมากเลย สมองคนเฮาอ่ะตราบใดมันยังมีชีวิตอยู่อ่ะ เลเวลของมันจะบ่ได้เป็นอัลไซเมอร์อ่ะ อันนี้นางจุงคุมยังอีวอกเท่าเลย ผีปะเหี่ยวก็กวกแมบแมบแมบกะ กล้ามเนี่ยก็อ่อนแรงกะ ยิ่งอัดฉีดเงินมาอีแม่ส่งตังไปแล้วนาละอ่อนไปกดเบี้ยยังชีพแล้วนะอ่อนไปแล้วนะอีแม่กด อีแม่นี่ก็กดไปแล้วก็ซื้อหวยหมด เตะหมดอะป่อเมื่อคืนนี้ แล้วก็อยู่บ่ได้อะ คนเฮานี่แม่พ่อบ่พอพ่อเฮาแม่เฮาสมัยแต่ก่อนแต่แก่เบี้ยยังชีพก็จะได้เข้างกเข้างม หอมอาหารการกิน ดีๆจะสมัยมาเดียวนี่บ่มี โซเดียมโซเดียมผงชูรสชูเล็กขนอคะเนบ่ป้าอย่างสักอย่าง ลำกับลำบ่ลำกับบ่ลำ กินไปน่ะกินเพื่อกัด มันจะกินเอาลำกินเพื่อสุขภาพกินเมื่อหายหิวเพิ่นบัดจี แบก กล้วยเป็นเคียหาบครัว ออกจากบ้านก็หาบครัวไปตรงไปให้ ลูกจากตรงก็หาบหลัวกลับบ้าน บ่ได้อยู่อ่ะ เอ็น ในเนี่ยในตัวนี่ถามมาเป็นก็มันก็เป็นบิดน้อยนึงเขาก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหมือนกันเนี่ย สึกหรอเพราะการใช้ดีกว่าทิ้งไว้เป็นสนิม อยู่บ่ได้เจ็บแล้วก็ยากการเจ็บเขาจะเอาอันใดเขาก็ต้องเอายาการ ตุลุงสอนลูกอย่างนี้ตุลุงกันเนี้ย ลูกศิษย์เขาจะกางมุ้งรอตุลุง แล้วถึงเจ้ามาเขาก็จะมากู้ที่นอนพอเขาออกจากหูของเขานั่นจะ ตีสี่ตีห้าเขาก็ไปเนี่ยกางมาแล้ว ตุลุง ที่นอนตุลุงน้องปะแถวซาโคก มึงอย่าไปคิดชั่วอีก เพราะมันเป็นอย่างซาโคกเพราะมันกิ้งพอเขาเอาขึ้นหลังเอาหลังเขาเน้นมันจะกิ้งอล่องอล่อง เขาอย่าให้ไม่ยิงมาหนวดกับบ่แม่น อย่าให้ปจายมาเก้นกับบ่แม่น ถ้าปจายมาเก้นเขาก็ว่าผัวทุกเจ้าเห็นไหม กูคนเดียวเนี่ยเอาไหม ไม่ยิงมาเก้นกับบ่แม่นเขาก็ช่วยเหลือตัวเองเขาไปเจออี สมองคนนะลูกถ้ามันเนี่ยได้ไปเปลี่ยนนี่มันต้องขยะความมันต้องเป็นลายไงมันต้องเป็นเจิงมันต้องเนี่ยนั่นเนี่ยนี่แล้วหันเนี่ยหันแล้วหันเนี่ยนี่ เหมือนพ่อกำนันชุมจุลุงหุจักก็เปิดมาเป็นเวลาเมิน แต่แรกหัวทีเนี่ยเขาก็ได้ข้อมูลเหมือนกันนะได้ข้อมูลที่ลบๆว่าพ่อกำนันชุมนี่มีแฟนหนักอีก แต่เขาก็รักพอนะอีป้อ น่าจะอีมีแฟนอย่าอี บ้าที่เจียกังเขาว่าที่นี่คุณว่าที่อีเนาะ แล้วก็มาหู้ที่หลังหลายๆอย่างว่าเป็นบุคคลที่น่าชื่นชมเป็นคน น่าสรรเสริญอันนี้เขาไปเจอว่าตอนตายแล้วมาชมนะคุณโยม ฮักกันมาเมิน แล้วก็มีคนหลายคนว่าตุตุลุงหุจักกับไอ้ชุมอีเออหุจักกะพอชุมนะ หุจักหุจักกันเมินสมัยแต่แม่เป็นตายตุลุงกับมาสิบปีสามปีก่อน เผาศพกันวัดเออไปเหี่ยวกันปีตั้งซ้ายมือหั่น ฝนกระตกเหีย เออไป แวะไปมาหาสู่ถ้าเปิดไปเวียงเปิดก็ไปแวะหาตุลุง เปิดเป็นดาวของบ้านเสเอียบปะเลา เป็นดาว ดาวที่น่าชื่นชม เพราะผู้รักผู้ใหญ่ผู้นำนี่ บ่ได้บอกว่านี่เขาจะเป็นนักเลงอิทธิพลนะมีมือปืนนะคุณโยม แต่พอกำนันนี่บ่มีหยังมีตัวก็หัวใจจะบ้านมีปัญหาตุกโศกอย่างขึ้นมาก็ถึงลงถึงศาล เปิ้นก็ขับฮบมาบอกกับพ่อกำนันไอ้นั่นถูกจับไปปุ้นนะเฮ้ออีก็ว่าไปแต่นี่กับ ก่อนอย่าเข้าไปหาเจ้าหานายเปิ้นก็จะด่าลูกน้องเปิ้นอย่าน้อยด่าเอาเจิงอีกหนึ่งนั่นน่ะไอ้กูบอกมึงบ่เจียนั่นน่ะหาเก่าเปิ้นจะว่าจะอี แป๊บเดียวเปิ้นอย่าเข้าไปวงในทันที อย่าไปเนี่ยมันเตอะมันจีมีหยังมันจีหูขี้หมากระดัง มันคนงาว เนี่ยมันได้กับหมออันเนาะมันก็หากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามัน มันจะได้ผิดกฎหมายชนิดที่ว่าแผ่นดินมากของด้วยประมาทอย่าไปเนี่ยมัน นี่คือ ป่อชุมปีเฮาฮุจัก แล้วบ่จะได้เนี่ยคนเดียวเนี่ยหลายๆคนเรื่องไม่เรื่องตอกไม่บ้านไม่จ้องเตี่ยเอาไปเลื่อยมาลากเข้ามาถูกเจ้าหน้าที่ป่าไม้ฮอกกันวุ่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 น บอกกำนันเนี่ยไปจัดการอย่าไปเนี่ยมันไปดูบ้านมันเตอะอย่างตูขีนี้ ถ้าจับมันไปมันอย่าเอาอย่างไปแฝงบ้านมันอีดูมันมันเอาสังกะสีตีปะไว้ ไปถอดนะครับอย่างนี้ผมไหว้กับไหว้ผมสากะสาใครก็จะไปเอาลง เป็นนายกก็บ่ฮู้กี่สมัยเป็นกำนันก็บ่ฮู้กี่สมัย นี่จุลุงจิงหฉายาว่าดาว ประดับในหัวใจของบ้านเสียปะเลาของเฮา เป็นคนที่น่ายกย่องสรรเสริญเจ้าบ้านเจ้าจอง เรื่องผู้หญิง ธรรมดาปัจจัยมันก็มีพ้องแต่มันจะเลยมากเลยน้อยนะครับบอกว่ากัน ถ้าเขาเป็นปัจจัยด้วยกัน <laughs> ปีโมเฮาคิดกันมาตลอดว่า เปิ้นมีสัมพันธ์สวัสดิ์กับสมาชิกที่ในงานในทีมงาน แต่ความจริงนี่นี่ตุลุงมันจะได้มาออกตัวนะ ความจริงคือความจริงถ้าเนี้ยแล้วกำนันเขาก็ต้องบิบีไปแป่งบ้านแป่งจองนี่บอกอย่างเพียงแต่ว่า เป็นคนที่เข้าใจเข้าใจหมายความว่าสั่งงานได้ อันนี้อีน้อยเนี่ยกำเด้อพ่อบ่ได้อยู่เปิ้นเลยจะได้ห้ามกันตัวตัวเนี้ยอันนี้นะเดี๋ยวเขาอย่าไปปุ้นอีกก็ว่าไปแห่งเพลงหนึ่งอันนี้พ่อลูก นี่คือการทำงานของเปิ้น ก็เลยอยู่ในวงก็คือ เหนือฟ้ามีฟ้าเหนือมาม่ามียำยำ ใครที่เกินหน้าบ่ได้นี่คือสังคมคนไทย เมื่อกูไม่ได้มึงก็ไม่ต้องได้แน่ นี่คือการกำจัดการใส่ร้ายป้ายสีกัน หลายๆอย่างแม้กระทั่งเปิดประกาศจ้องจ้องจ้อง ว่า ผู้นำท้องถิ่นเฮา เติงกรรมการหมู่บ้านเติงผู้นำสมาชิกอันอย่างหลายๆองค์กรห้ามทราบกันเนอ มาประชุมกันเข้ามาวางแผนกันเข้าออกแรงแห้งไข่เฮาก็จะส่งโพดซุ่มประตูเฮาเนาะ อันผมก็สุขภาพบ่ดีผมก็อย่าไปเชียงใหม่ก่อนเนอะ เป็นวาระสุดท้ายที่เปิ้นสั่งเสีย ทั้งทั้งที่สุขภาพก็บ่ดีแล้ว ในที่สุดเปิ้นก็ไปรักษาตัวเปิ้นก็ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเปิ้นก็สูดมาตามลำดับบางวันก็ดีน้อยหนึ่ง ก็เป็นบุญเป็นวาสนาของโยมแม่จันเป็งที่ได้ผู้นำครอบครัว เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของบ้านเสเอียบปะเลาของเฮา โยม